ดูดิ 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 ดูมันกิน ดูมันนะมันดู ดูดู มันไปเอาไส้อะไรมากินจากไหนเนี่ยทุกคน กูให้มึงหยุด เฮ้ย สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับ ก็ห่างหายจากการถ่ายคลิป มาประมาณสองวันแล้วนะครับนะ ผมก็ได้จัดส่งของให้ทุกๆคนแล้วนะครับ ที่สั่งกันเข้ามานะครับนะ วันนี้ผมตั้งใจจะนำ เบี้ยแก้นะครับ มาให้ทองดีนะครับ พี่ทองดีนะครับ เขาน่าจะเป็นอาจารย์หรือเปล่านะครับ ที่อาเสือเขาบอกนะครับนะ ก็คือทุกคนครับ คือมี พี่ท่านหนึ่งนะครับ เขาให้ผมเนี่ยนำ ของกินมาให้พี่ทองดีนะครับ ผมไม่เคยมาเจอท่านเลยนะครับ ผมจะนำเบี้ยแก้นะครับ ไปติดตัวเขาหน่อย เห็นเขาบอกว่า พี่ทองดีอ่ะไม่สบายนะครับ เขาอยู่ในด้านในบ้านของเขานะครับ เป็นบ้านป่านะครับนะ เนี่ย เป็นเบี้ยแก้นะครับนะ จะนำไปให้เขา แล้วก็ คิดว่านะ ผมจะติด ให้รอบบริเวณบ้านเลยนะครับ เบี้ยแก้นะ ที่อาจารย์สามเขาให้มานะครับ จะติดรอบบริเวณบ้านเลย นี่เป็นขนมนะครับขบเคี้ยว ที่ผมนำมาให้พี่ทองดีนะครับ แล้วก็ ด้านในก็จะมีพวกข้าวนะครับ ข้าวกล่องที่ผมสั่งมานะครับ ก็สั่งมาไม่มากครับ กลัวมันจะเสียนะครับ เดี๋ยวค่อยยังไง ค่อยส่งมาให้เขากินเรื่อยๆก็ได้นะครับ โอเคทุกๆคนครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปหาพี่ทองดีกันนะครับ ไปครับผม โอเคครับ บ้านของทองดีนะครับนะ ผมอยู่จากฝั่งนู้นนะครับ บ้านผมอยู่ฝั่งนู้นนะ อ้อมมาฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ที่ผมตั้งใจนำเบี้ยแก้มาให้ทองดีนะ พี่ทองดีนะ ก็คือ กันคุณไสยมนต์ดำนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะ สำหรับ เบี้ยแก้ของอาจารย์สามนะครับ ถึงแม้ว่าพี่ทองดีเขาจะมีวิชา อาคมนะครับ ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ หลายคนก็พลาดได้นะครับ อาจารย์สามเขายังพลาดได้เลย นะครับ อย่างน้อยมีของดีของอาจารย์สามติดตัวไว้ก็ยังดีนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ขนมไม่รู้ว่าเขากินเป็นหรือเปล่าทุกคนผมไม่เคยเจอเขาด้วยนะ อันนี้เพื่อนๆผมก็ไม่ว่างที่จะพาผมมานะครับ ก็เลยต้อง เดินทางมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวทางลงมันอยู่ไหนเอ่ยเนาะ ทางลงมันอยู่ไหนครับทุกคน โอ้มีไร่ของเขาด้วยเหรอครับทุกคน มันจะมีไร่ด้วยนะ เฮ้ย ทุกคน ใช่พี่ทองดีไหมครับ ใช่พี่ทองดีหรือเปล่าครับทุกคน ทุกคนเห็นด้านหน้านั่นไหม ไม่รู้ว่าใช่ทองดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูใกล้ๆก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเขาทำอะไรแล้วนะ ทุกคน เขากำลังทำอะไรอยู่อะ เดี๋ยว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 โฟกัสกันโฟกัสกัน ตรงมือของเขามันมีไฟอ่ะ ไม่น่าจะใช่ทองดีนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรง ตรงมือของเขาเหมือนจะมีไฟนะครับ ไฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ ติดไฟติดตรงมือของเขาเลยนะครับ เหมือนกำลังบริกรรมคาถาอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเขามีอะไรตรงมือของเขานั่นนะ มันจะมีไฟตรงมือหรือเปล่า เหมือนกำลังบริกรรมคาถาอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เขาจะไปไหนของเขาเขาจะไปไหนของเขา เหมือนจะกำลังขึ้นไปในบ้านนะครับ บนบ้าน นู่นนะทุกคน เดี๋ยวแอบจ้องตามไปก่อนแอบจ้องตามไปครับทุกคน เดี๋ยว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  ทุกคน เหมือนมันกำลังกินไส้อะไรอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเอาไส้อะไรมากินไหมนะ เฮ้ย เฮ้ย มาทำอะไรวะ กูถามว่ามึงมาทำอะไร มันพูดอะไรอะทุกคน เฮ้ยมาทำอะไรบ้านเขาเนี่ย เฮ้ยคุยด้วยรู้เรื่องไหมเนี่ย แล้วดูทุกคนมันกำลังกัดกินไส้อะไรบางอย่างนะครับ อย่างสยดสยองเลยดูดิ ไส้อะไรอะทุกคน แล้วตรงตรงตรงแขนของมันเหมือนมีเหมือนมีไฟอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ดูดิทุกคนลองดู เหมือนมีไฟตลอดเลยนะครับ นู่นนู่นนู่นเหมือนมันกำลังกัดกินไส้อะไรบางอย่างนะครับ เฮ้ย มันกินไส้เลยวะ เป็นหมอผีเหรอ มาอยู่บ้านคนเมื่อซั่วได้ไงเนี่ย เดี๋ยวดูทุกคนในมือของมันมีไส้อะไรบางอย่างนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ สยองจัดเลยนะครับ ดูดิดูดิดูดิ ดูมันกิน ดูมันนะมันดูดูดู มันไปเอาไส้อะไรมากินจากไหนเนี่ยทุกคน กูให้มึงหยุด เฮ้ย ไป ตรงแขนของมันมันมีไฟด้วยนะทุกคนเห็นไหม มีไฟอยู่ตลอดเวลาเลย เฮ้ยไปดิวะ มึงยังไม่ไปอีกเหรอ จะเป็นหมอผีจากที่ใดสักที่นะครับผมเองก็ไม่กล้าเข้าไปประชิดตัวนะครับเกรงว่าผมจะโดนขุนใส่มนต์ดำเข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่า ผมไม่ดีกว่านะครับ ถ้าผมเข้าไปใกล้ผมโดนขุนใส่ได้นะครับไม่ว่าคนจะมีวิชาแค่ไหนนะครับก็โดนได้นะครับ และตอนนี้ ถามว่ามันเล่นมันเล่นขุนใส่มนต์ดำใส่ผมได้มันเล่นใส่ผมไม่ได้นะแต่ถ้าผมกลัวว่าผมเข้าไปใกล้แล้วโดนเนื้อโดนตัวมันอ่ะผมอาจจะโดนขุนใส่มนต์ดำเข้าไปได้นะครับดังนั้นผมไม่ขอเข้าไปใกล้ตัวมันดีกว่านะ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เฮ้ยไปดิวะ ไม่ไปกว่าหนังสเต็กยิงมึงนะเว้ย ไม่ไปใช่ไหม เดี๋ยวพี่ทองดีอะไรนั่นอยู่ไหนไม่รู้ทุกคนนะ เขาอยู่ไหนไม่รู้นะ ไป เฮ้ยมึงจะไปดีๆไหมเนี่ย ผมไว้ใจเบี้ยแก้อาจารย์สามนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปติดรอบๆบ้านนะครับนะ เพื่อคุ้มกันดูแล พี่ทองดีเขาด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ไปเหรอ มึงยังไม่ไปอีกเหรอ เฮ้ยมึงจะเผาบ้านเขาเหรอ ไอ้ห่านี่ เฮ้ยมึงไปเลยนะ มึงไปเลยนะ ทุกคนเห็นไหม เหมือนมันกำลังจะมาเผาบ้านของ พี่ทองดีเขาหรือเปล่านะครับ ดูดิ มีหนำซ้ำมันไปเอาไส้พวกไส้หมูพวกนี้มาจากไหนไม่รู้นะ ดูดิ ไปลากมากินเต็มไปหมดเลย เกลื่อนกระจายไปหมดเลยนะครับไส้พวกนี้ แล้วบ้านมันจะเผานะ มันจะเผานะทุกคนนะ โชคดีที่ว่าผมมาเห็นทันนะ คือไม่อย่างนั้นบ้านหลังนี้อาจจะโดนเผาไหม้ไปก็ได้นะ เดี๋ยว ต้องหาน้ำมาดับก่อนนะครับ ตอนนี้ คือผมคิดว่าเจ้าของบ้านน่าจะไม่อยู่นะพี่ทองดีเขาน่าจะไม่อยู่นะ ด้านในมีองค์พระด้วยนะครับ แล้วก็ เหมือนมีรูปปั้นอะไรบางอย่างนะครับ โอ้ น่าจะเป็น พญาเท้าเอวนะครับ ที่เขาแกะสลักขึ้นมานะครับ นี่ โอ้แน่นอนจริงๆครับ แล้วก็ มี วัวกระทิงด้วยนะครับ ด้านในบ้าน แล้วก็พี่ทองดีผมไม่เห็นนะ เดี๋ยวเป็นว่าผมจะนำพวกข้าวนะครับแล้วก็ของกินนะครับมาไว้ที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็ผมจะเฝ้าเขาจนกว่าเขาเนี่ยจะกลับมาก็ได้นะครับ โอ้โห มันแสบจริงๆครับไอ้นี่ โอ้โห โอเคทุกคน เดี๋ยวเรานะครับจะ นำ เบี้ยแก้นะครับมาติดตามบ้านนะครับทีละจุดนะครับโอเคครับผม โอเคครับ นี่ฮะทุกคน ภายในบ้านของพี่ทองดีเขานะ ไอหมอผีเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะครับมันต้องการอะไรนะ อืมผม สังเกตเห็นภายในมือของมันนะครับมีเหมือนมีอ่าไฟนะครับ ติดอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ผ้าขาวม้าเมื่อกี้นะมันมันเหมือนมันใช้เป็นเชื้อเพลิงหรือเปล่าเพื่อที่จะเผาบ้านของพี่ทองดีเขา โชคดีที่ผมมาเห็นทันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ อ่าวาง ติด เบี้ยแก้ของอาจารย์สามนะครับไว้ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวแอบติดทีละจุดนะครับ โอเค ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ คือเราต้องแอบติดนะทุกคนนะ ทีละจุดหนึ่งจุดก่อนนะครับ ติดป้องกัน พี่ทองดีเขาด้วยนะครับ นี่จุดหนึ่ง กันภายในบ้านนะครับ นี่ฮะ เป็นเครื่องรางของขลังที่ ดีในในระดับหนึ่งเลยนะครับนะของยิ่งเป็นของอาจารย์สามเขาด้วยนะครับ เนี่ย เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะครับนะสำหรับเบี้ยแก้นะถ้าใครอยากได้เนี่ยติดต่อผมมาได้เหมือนกันนะ นี่ฮะ นี่ทุกคน ค่อนข้างที่จะใสนะครับนี่เห็นไหม เบี้ยแก้ค่อนข้างที่จะใสนะครับเก็บไว้ในบ้านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะ แล้วก็ไอ้นั่นไม่รู้ว่ามันมุดหัวหายไปไหนนะครับ ดูดิ มือของมันแบบไม่รู้ว่าทำไมติดไฟอะไรขนาดนั้น ทุกคนผมซูมดูแล้วนะ ตรงมือของมันก็ไม่มีอะไรถือไว้นะ แต่ผมมาเห็นแบบว่าเหมือนร่างกายของมันมีเหมือนมีดวงไฟอยู่ตลอดเวลา เหมือนมีดวงไฟอะไรอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ เมื่อกี้ควันผมก็เห็นว่า เอ๊ะทำไมควันอะไรมันขึ้นมากมายอะไรขนาดนี้ ปรากฏว่ามันนะครับ ใช้ผ้าขาวม้าที่มันใส่มาเป็นเชื้อเพลิงนะครับ กำลังจะเผาบ้านหลังนี้เลยนะครับ ดูดิ โหแล้วบ้านสวยมาก ถ้าโดนเผาไปนี่คือโห เจ้าของบ้านน่าจะโกรธมากเลยนะ โอ้ ตัวผมเองก็ไม่เคยมาด้วยนะ เดี๋ยว ผมนะครับจะรอพี่ทองดีตรงนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้เจอเขานะ ถ้าไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะรอพี่ทองดีเขาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับ โอเคครับ